อยู่ที่นา เราย่าป้อง มีต้นตาลอยู่สองต้น ดกมากเลยนะ ดูดิ ดกมากเลยค่ะ ไม่คิดเลยว่านา ตากับยายจะมีต้นตาลอยู่ขนาดนี้ นะคะผมแบบผล สดๆเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่ากลับมาทัน ไป ไปดูเจ้าของนา ดูเจ้าของนา อ๋อ นี่เจ้าของนา เขาว่าเขาจะขึ้น ลูกตาลไปขายเองนะปีนี้ อ่า ทีมงาน <laughs> ทีมงาน ทีมงาน อ่ะทีมงาน ทีมงาน ทีม